สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
อุ้ยมันไต
พี่น้องเอ้ย นี่เสาร์นี้พามาเก็บแมงซ้อนค่ะ
พูดพูดพูด พูดนะ ไตใหม่อือ
เบิ่งอู้ยไปจีบๆเลยพี่น้อง เอาไฟออก อืม
ยุบยับยุบยับเต็ม
หลายค่ะพี่น้องมึง ว่าแต่สิบ่ได้ไหมค่ะเมื่อคืนอากาศมันสิเย็นๆแหน่
ฝนสิตก
พายุเข้า หมานคักนี่เดี๋ยวบักย่างหลายเลยนี่
เอาเดือสามร้อยแล้วมัน
ฮะออเดอร์สามร้อย
เออ
ผู้ใด
มาปอง
นะ
อืม
โอ้
เมดนี่ละคือ
โอ้มื้อนี้มีออเดอร์พี่น้อง
<laughs>
หมานตัวนี้
มาแล้ว มึงอือบิน
มาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ออเดอร์เท่าใด บินเป็นส่วนๆอยู่ก็มี นี่มาเก็บแต่เช้ามืดเด้อค่ะพี่น้องต้องใช้ไฟเนาะค่ะ
หวานไก่
หมู่บ้าน <laughs> ว่านตื่นบ่ทันไก่ มาเด้อพี่น้องมาเก็บอีซ้อนนำกันค่ะนี่ หลายค่ะ
อืม
อันนี้ที่เป็นดินพุดๆอยู่นี่ก็คือ มีแต่ห้อยอีซ้อนค่ะมาลง เขาเปิดเพลงไว้เนาะค่ะเขาก็มาลงเองเขายามคืน ยามเช้ามืดเขาก็มาเก็บเนาะค่ะพี่น้อง บ่าวสุวิทย์สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย
สวัสดีครับ มาสอนแต่ดึกๆแล้วมึง หลังจากเมื่อวาน เรียนเรียนมาใจเหือน
วันนอนลงแจง นอนลงแจงเรียนจนว่า เก็บรัวๆเลยพี่น้องบัดนี้ เก็บรัวๆ
เก็บซอยเนี่ย
เอ้ยมาเด้อมาเก็บสวยกัน บ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง แต่มื้อนี้สิแล้วเร็วอยู่ดอกมาแต่เช้าเนี่ยมื้อวานเก็บฮอดสองสองโมงเช้า ขนาดว่าน้อย มื้อนี้หลาย
ดิเก็บ
ไหน
อู้บินบินบิน
โอ้ยมันบิน มันบินได้
เก็บไว้ เก็บไว้
ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งตกเก็บกะ บินค่ะเปิดเปิดฟ้าบ่ทันได้เดี๋ยวถ้าค่อยเบิ่งตอน
อืม
อันนี้เนาะค่ะพี่น้อง
อืม บินตกปุกตกปุกเลย อืมน่ะ
นั่นดิบิน อืม
เอาพี่น้องตอนนี้ก็ เก็บออม ออมวงเวียนไว้แล้ว <laughs> เหลือแต่ในกะละมัง ไหนเปิดในกะละมังออกมั้ง สิมีหลายอยู่ดอกพี่น้องในกะละมัง นี่เอ้ยมีแต่หูเพิ่นเลย
ดูดอยู่นี่ว่ะเปิดรอไว้ทั้งเสาก็มาเก็บเนาะค่ะพี่น้อง
เออ
มันไกลๆเลยเออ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 หมดเนี่ย
เอาพี่น้องนี่เห็นบ่
เก็บเอาจังสีเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กลนบ่ได้ขุดบ่ได้ไงดอก
ว่าแต่สิบ่ลงเลยเมื่อคืน
มันเย็น
อากาศมันเย็น อุ่นตัวหนึ่ง
ลมบ่แรงหลาย อุ้ยหมด
เก็บถึงๆมันออกก่อนจะค่อยเอาไปงวมใส่ผ้าเขียว
เก็บออกแล้วนี่หมดละ บาสุวิทสิย่อกะละมังออกก่อนเนาะค่ะเบิ่งข้างล่างไง
โอ้ โอ้
โอ้ยไตเป็น
แตกสุดๆเลย
แต่สวดๆอยู่
เอา
พี่น้องพี่น้อง จับจับจับปะนี่ หลายโพด ลงหลายอีหลีมัน ในกะละมังนั่นก็สิเอาไปขวำจังมันง่าย
ความเก็บใส่ผ้าเขียว
ความเก็บใส่ผ้าเขียว อืม บินกระพอง
อุ้ย
เอาตัวบินก่อน
เฮ้ย
นี่หัวน่ะตกหมด นี่นี่
เอางุ่มไปก่อน บินออก
หาของงุมไว้ เงือพัง
อุ้ยตัวตัว โอ้โอ้
โอ้ ตัวไตมาแล้วบัดนี้ก็โกยติบัดนี้
อืม
โกยเก็บรัวๆพี่น้อง
อืมอืม
มองยืนน่ะมันได้เก็บบ่
อืม
มองยืนน่ะเก็บยัง
เก็บแล้ว
นี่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 ตัวนานี่
เก็บเลยเหรอ ก็โกยดินขึ้นมา
โอ้ มันที่มันจอดอยู่นะ เด้อพี่น้องเก็บอีซอนซอยกันค่ะ ใช้เวลาเก็บเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นเด้อพี่น้องจั่งสิแล้ว
มันคือเปิดใส่น้ำ
ถ้าเปิดใส่น้ำก็ซาวเอาเลยแหล้วถ้าเปิดใส่น้ำมันเน่าเนาะค่ะมัน
ตาย
มันตาย ตัวนี้เราต้องการเป็นเป็น ก็เลยเปิดใส่ดินให้เขาดุด ตอนเช้าเราก็มาเขี่ยเอา
ดึบดึบ
ตอนนี้ก็แจ้งแล้วค่ะ นี่บาสุวิทสิเทอันในกะละมังเด้อค่ะโอ้ยหลงข่าวไปบ่แม่นโตะ ปิดอันนี้ไว้ ปิดอีซ้อนไว้
ว่าแต่มาเปิดนี่หยังเปิดบินออกเมือดเฮ็ดจั่งใดเอา
<laughs> หลง ว่าสิใหญ่โต
โอ้
โอ้ย ก็สิเทออกเก็บในกะละมังค่ะบัดนี้
อุ๊ยอุ๊ย
ทางปุ่นเก็บแล้วเมื่อละ
อุ้ย
อุ้ย หลายพี่น้องหลาย
อุ้ย
ไตออกหมด
อุ้ย
ฮึฮึ
อุ้ย
ฮึ เอาหยามาอีกคู่นั่น
เป็ดหน่อยมาหยาดได้อบัดนี้
อุ้ยไตไต
เปิดออกเทื่อละน้อยเอา
เปิดออกเลยเบิ่ง
อุ้ยหมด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 
เอ้ยเทกะเทหมด เอ้ยพี่น้องเบิ่ง
อุ้ยอุ้ย
ไตเป็นจีบๆอยู่บัดนี้
ดุดดุด
เก็บตัวบัดนี้ เอา เก็บเก็บเก็บ ฮึฮึ ฮึ
ลงแล้ว ดุดแล้ว บ่ออกแล้ว อุ้ยหูมันเนาะมืดอุ้ย
ดุดแบบสนิทที่ว่า ดุดจุดฝุ่น โอ้ย หมดกระหลายครั้ง แมงจีซอนพี่น้อง เก็บรัวๆ
อืมอันน้ำมาแต่ใส่
ก็สิได้แถวนั้นติก็หูเคลียร์เนาะ
ที่ ที่เหลือก็เป็นอาหารเป็ดอาหารไก่
เปิดตะกี้ไปนำหาหม้องกลจนว่าได้พี่น้องไต่เฟือง สมัยซุมื้อนี้เปิดเสียงไว้ รดน้ำไว้หม้องที่ว่าเปิดเสียงก็ มาโกยเอาเลย แต่ว่าโกยก็เพื่อสิได้นี่ก็ <laughs> ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้อค่ะ
โอ้ยแต่ตีสี่พุ่น
โกยแต่ตีสี่พู้นตอนนี้ยังบ่แล้วอยู่แจ้งแล้ว
เบิ่งซ้ำจักติดบ่ติด มันใต้กินแล้ววะ นี่ออกกากะละมังม่วงมาสินะ
อืม
อืม หลาย
ครับ
แน่แน่บินไปจากไสอีกล่ะ มันดูดออกทางใดวะ
อีนู่น อีนู่น เธอมาแล้ว เป็ดน้อยมาแล้ว
บ่ได้ย้านคนเด้เป็ดน้อย เรื่องนั้นก็ไก่เคียพี่น้องมันเป็ดน้อยเพิ่นมาซ้อม
ท่านได้ปล่อยออกมาเมื่อเดือนนี้
กินดีคัก แล้วแต่เธอสิหาได้กินแล้วบัดนี้ เหลือคนโกยออกนะ
ดู
อืม
ปีน้องไปเลยว่าแต่แตนหูแตนหูต่อ
หลายโพด อืม เป็นจิ้มๆอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย เก็บพี่น้องเก็บ มาเด้อเก็บอีซ้อนค่ะ
เห็นบ่ เห็นมันเป็นหูเป็นหู
ตัวนี้ไข่ท้องตึง
ถ่ายอยู่ติ จากตัวนี้ แต่เก็บเอากลางคืนนึงสิใจได้มันลงมัน
เก็บเอากลางคืนก็ได้ไปปั่นแมงเม่าแหล้ว ถ้ามันคันอยากเห็นแบบแมงเม่าลงมันต้องอยู่ดึกค่ะพี่น้อง มันบ่คือ
แน่แน่แน่มาเลย
เฮ้ย ไปเลย อืม
อืมอืม
เอ้ย จอบมาดีคัก
<laughs>
อืม
อือ อือ อือ
อืมอีหยังอีหยังอีติเนาะ
อืม อืม
นั่นดิหงายท้อง แม่นบ่
เจ็ดหน่วย เจ็ดหน่วย โอ้มื้อนี้ได้เก็บเครื่องขู่อ่ะ
อืม
เออ
ได้หลาย อืม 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 เอากะละมัง
แล้วมันเปื่อยๆเนาะมันก็ต้นมันก็เปื่อย
อืม เอ้ยเบิ่งติล่ะ
ทีนี้ก็ยังเป็นตู่อยู่
อืม เป็นๆดีกว่า ข้าวน้ำใส่แล้วมัน เปื่อย
พ่อใหญ่ปองสั่งติ
อืม <laughs> ตามรอยมาว่านี่
ให้พ่อใหญ่ เออพ่อใหญ่ปองก่อนก็ได้เนาะ
ว่าแต่มันสิบ่ลงได้เมื่อคืนอากาศมันเย็น
โอ้โอ้นั่นน่ะไปพุ่นน่ะ พ่อใหญ่ปองสั่งหลายก็สิบ่สั่งก็สิบ่เอาให้เขาดอก
เอาให้ไป
พัทยาน่ะ
โอ้
ถ้าแม่นพ่อใหญ่ปองเอาไปหลายก็สิบ่เอา ก็สิเอาก็สิเอาให้พ่อใหญ่ก่อนนะมันสิถือบ่
แล้วสิไปมื้อใดพ่อใหญ่ก่อน
มื้ออื่นมื้ออื่นเพราะว่าทันมีเงินค่ารถให้เลาอยู่ทันได้กดเงินค่ารถให้เลาอยู่ นึกว่าใช้เงินเบิดซุบาทซุสตางค์
เขาก็สิไปพัทยาแหละ
อืม
สุ
นั่นแหละที่แรกว่าสิ เอาให้เขาไปพัทยานั่นแหละจักโล
อืม
แต่แม่นพ่อใหญ่ก่อนโอ้พ่อใหญ่ปองเลาสั่งหลายก็สิบ่ ก็สิบ่ เอาให้เลา
จ้อยหลีดก็อีกจิตหนึ่งเขานะ
โอ้ยว่าสิเอา พอดีพ่อใหญ่ปองเลาสั่งหลาย สามร้อยพู้น
สั่งจ้ะ สามร้อยก็นับว่าร้อยละ
ร้อยละหยัง <laughs> ร้อยละโล
ก็เลยว่าสิให้
เออมันบ่ได้เต็มคุพู้นติจั่งสิให้สามร้อย
ก็เลยว่าสิให้ หรือว่าคันแม่นพ่อใหญ่ปองเลาสั่งหลายก็สิบ่เอาให้เขาดอก คิดของพ่อใหญ่ปองดอก
เราละว่าแต่เว้าเล่นเว้ย มีออเดอร์สามร้อยพู้นน่ะโอ้
มันงามดีเนาะ
อืมมันก็งาม
อืม
ดีกว่าเราไปขุดสับหัวขาดหัวกีดอยู่ เพื่อสิได้เนาะยายปุ๋ย
เออ เด็กแม่กูกลัวแต่มันสิบ่มีตัว
บัดนี้ไปยำแฮงแต่
ให้ยายนางตีซอยให้
เรื่องงานบ้านเก่านะ
โอ้ว่าแต่ว่าข้อย
บรรยากาศยามเช้าค่ะ เกือเป็ดเลี้ยงไก่ สาวกรรณิกามีเป็ดน้อยแล้วเด้อพี่น้อง เป็ดที่เลี้ยงไว้ไข่เบาะฟักโตแล้วค่ะ
เฮ็ดไข่ก็
ตอนนี้เลี้ยงเป็ดไข่นำเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่ง มื้อหลังเนาะค่ะเป็ดไข่ไข่ได้มื้อละหกเจ็ดหน่วยค่ะเลี้ยงอยู่ยี่สิบโต พอได้กินได้อยากเนาะค่ะพี่น้อง มาพี่น้องสิพามาลุ้นแทนแทนแทน้
โอ
โอ้ยหลายแห้งนี่มื้อนี้ได้หลายอีหลี
เครื่องคู่ ครึ่งคุเนาะหลายแห่ง
โอ้ยยี่หยะยี่หยะเลยเปิดออกแห้งก็บ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่า
เราสิบิน <laughs>
บิน <laughs> นี่คักคักคักมื้อนี้ได้หลายคักแต่เป็นเครื่องคุเลยแข็งได้บ่โอ้ยพี่น้องมึงติล่ะบ่แม่นน้อยเลยค่ะนี่โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นมันอยู่ในโต๊ะอือ
เอาเธอ
ป๊าด
ให้เป็ดเนี่ย
พี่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 
เอามาแต่ใส่ล่ะ
พุ่นโอ้ปิดฝาก่อนพี่น้องไปเดี๋ยวจะไปใส่ถุง
ไป
ให้ตามออเดอร์ล่ะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับไปก่อนสวัสดีครับผมไป
บายค่ะบาวสวิตเสือก็บ่ได้ใส่
บัวมันห่อน
<laughs> ขี้โพนไป
มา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 
เป็ดกะย่างน้ำก้นคนได้เป็ดนั่นนะพี่น้องเห็นคุบ่ได้เลย
มากินมากินมาซอย
นี่เป็ดหน่อยบ่ตัวเดียวค่ะนี่มันผึ่งไข่ตัวเดียวก็เลยได้แปดเก้าตัวพี่น้องช่วงนี้สาวกรรณิกากำลังมัดหอมอยู่ค่ะมัดได้บ่กี่สายค่ะนี่ <laughs> มือสมัครเล่นมัดก็อาจสิบ่ค่อยงามปานใดดอกค่ะบ่บ่เคยมัดเนาะค่ะบ่เคยเฮ็ดแต่ก็ว่าก็ไปเหลียวเบิ่งที่เขาเฮ็ดเฮ็ดกันเนาะค่ะก็เลยมามัดก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะตอนที่มัดมัดแล้วมัดมื้อวานนี้ได้สองสี่หกแปดเก้าสายมื้อนี้ก็สิมัดต่ออยู่ค่ะช่วงบ่ายๆแลงๆเนาะค่ะไปพี่น้องกลับบ้านค่ะเดี๋ยวไปเอาอีสอนส่งเพิ่นก่อนส่งออเดอร์เนาะค่ะไปละค่ะ